วันนี้จริงๆแล้วคุณสุภลักษณ์ก็เกี่ยวกับเรื่องการฝึกสุนัขนะฮะแต่จริงๆมันการแข่งนี่อะไรฮะ ห่วงยางนะฮะ
อันนี้ห่วงยางครับ
อ๋อแล้วอันนี้คอก
อย่าบอกนะครับว่าให้เราสามคนคาบไป
ไม่ใช่
คล้องว่า เอาคุณไปฝึกสุนัขสักเคยตัวแล้วมาฝึกพวกเราไม่ได้นะครับ
อ่านี่แล้วไงแล้วแล้วไง
เราเป็นหมาไม่ใช่คน
ก็คือคนจะเข้าไป
เฮ้ย
คนจะอยู่ในนี้
อยู่ตรงนี้ครับแล้วก็โยนห่วง
คน
อ๋อโยนห่วง
อะไรนะ
เอาห่วงโยนนี่
ง่ายง่ายง่าย
โยนเนี่ย
อ๋อ อย่างกับงานกาชาดนะโยนปุ๊บ
โอ้ง่ายเลย
เสร็จเสร็จ
ลงไปเท่านั้นเอง
แค่นั้นเหรอ
ครับ
เอากี่ห่วงเอากี่ห่วง
หลักละห้าห่วงครับ
หลักละห้าห่วงเสร็จก็เสร็จเลย
โอ
ครับ
โอ้โหข่าวนี้ถือว่าโชคดีมาก
้ ไม่น่าเป็นห่วง
แต่ว่าไม่เสร็จนะครับระหว่างที่โยนเนี่ยส้มจี๊ดเขาจะเข้ามาหาเรา
ง่ายง่าย ส้ม
เข้า
เรื่อย
จี๊ด
มาทำไมอ่ะ
ๆเข้าหาพี่พี่โหน่งพี่
ส้มจี๊ดนี่คือใครฮะ
ส้มจี๊ดเป็นส้มใช่ไหม
เป็นส้มจี๊ดครับเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
โอ้ยก็น่าทานแล้วก็หยิบทานกันเลยสิ
อ่า
ครับครับเดี๋ยวได้ทานแน่นอนเดี๋ยวได้ทาน
จะมีส้มส้มกลิ้งมา
สี สีสีเหมือนส้มจริง
อ่า
แต่เขี้ยวอ่ะไม่ใช่
ส้มจี๊ดก็จะเข้ามาพัวพันได้ก็แล้วแต่เขาทุกยี่สิบวิเนี่ยก็จะปลดปลดล็อกออกมาเรื่อย ก็คือทางด้านคุณสุภลักษณ์ก็จะเป็นคนที่อยู่ที่นี่ก่อนสิบห่วงทำเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
เอานะ
แล้วรูนี้ทำไมไม่ปิดล่ะครับ
โอ้ค่อยพี่คานเข้าไง
ไม่ไม่ไม่อันนี้เป็นอากาศหายใจ
เหรอครับ
ช่องนี้ไว้ไว้ให้ส้มกลิ้งเข้าไปครับ
โอ้ย
เอาละคุณสุภลักษณ์จะเป็นผู้ที่เริ่มต้นก่อนนะครับพวกเราดูไว้นะฮะเชิญเข้าประจำที่มาแล้วส้มจี๊ดจะกลิ้งมาแล้ว แล้วส้มจี๊ดท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมฮะตั้งแต่ต้นรายการชอบมากเรื่องห่วงกลมๆเนี่ย
อ้าว
ชอบมากแล้วเกาใครเอาของเขาไปนะเขาจะกัดไม่รู้เรื่องเลย
ว้าย
อุ้ย
สวัสดีครับ
โอ้ย
เอาละ
อ่าเอาเริ่มเห่าแล้วเริ่มเห่า
เอาแล้ว
เอาแล้ว
แล้วไม่ได้ยินเสียงเลย
เอาละโอ้เริ่มละเริ่มละว้าย
เออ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 
เล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวอะไรครับอะไรครับ
อ่าอ่าส้มจี๊ดเออเออ้ส้มจี๊ดเห็น
โอ
เล่นอะไรเนี่ย
ไม่ได้เลย
ที่เป็นอะไรบ้างพี่
โอ้
เล่นไม่รู้เรื่อง
ฝ่ายดูแล นี่
โอ้ย
เมื่อก่อนมีคนเดียวเดี๋ยวนี้เพิ่มเพียงหนึ่งแล้ว
อืม อ่า
สองแล้ว
ไม่ ไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงขนาดนี้
อย่าเล่น
อย่าเล่นอย่างนี้นะเท่ง
อย่าเล่นอย่าเล่น
แม่
เอานี่น่ากลัว
อย่าเล่นอย่าเล่น
เด็กจะเติบโตเนี่ยมันต้องอยู่ที่การ
ไอ้นี่
ไอ้เท่งนี่
ซ้อม แล้วต้องเรียนเรียนเรียน พร้อมนะครับไปเอาละครับ เอาละครับ ปั๊บหนึ่งแล้วครับ แม่ถือว่าไม่ง่ายนะครับสองแล้วนะครับส้มจี๊ดนี่ถูกจับอยู่นะครับเอาละครับมาแล้วครับสี่แล้วครับโอ้โห เอาละครับนิดเดียวครับนิดเดียวครับเอาละครับ ปั๊บไม่อีกห่วงเดียวครับอีกห่วงเดียวครับปั๊บได้เลยครับเอาละครับส้มจี๊ดถูกปลดล็อกใหม่ใกล้เลยครับ
อ่าอ่า
ใกล้ไปหนึ่งแล้วนะครับ เร็วครับเข้ามาครับส้มจี๊ดเข้ามาแล้วครับ มาแล้วครับ สองนะครับสองได้อีกสามครับอีกสามนะครับ ครับอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวโอ้โห อีกนิดเดียวครับไม่ลงครับ แม่ไม่ลงครับแม่ เอาละครับ ปลดห่วงที่สองนะครับปลดแล้วนะครับ อ่านตามอีกนิดเดียวครับใกล้กับ ใกล้กับมาแล้วครับ ครับอีกนิดเดียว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  อ้าว โอ้โห่
แม
แม่ใช้เวลาถือว่าดีมากทีเดียวอ้าวสุรักมาหาส้มจี๊ดได้ครับนี่มาหาได้มาหาได้
โอ้ย โอ้
แม่เขาก็อยากจะมาหาห่วงของเขา
แม้จามท่านน้ำลายกระเด็นเลย
มาหาห่วงเขานะฮะใช้เวลาถือว่าดีมากนะครับห้าสิบห้าวินาที คุณสุภลักษณ์นี่ไม่ใช่มืออาชีพของการโยนห่วงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสามคนวันนี้ถือว่าได้เปรียบมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นการโยนห่วงนี่ก็ถือว่า
จะเอาให้ได้ อ่า
แข่งขันนี่วันนี้ถ้าทางผู้กล้าเราจะเสียเปรียบละเอาละเอาละ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยเอาเลย
แกล้ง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 
ไหนเหรอ ร้องทำไม
ร้องทำไม
เล่นด้วยจะเล่น
สำออยสำออยเขาเตะยอดหน้าสำออย
เล่นไม่รู้เรื่องแล้ว
สำออยสำออย
เล่นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ตกใจ
เออ
ทีนี้การแข่งขันครับ
อะไรโอ้
การแข่งขันเราเนี่ยมาคนเดียว
ครับ
อาชีพโยนห่วงก็ไม่ใช่ของเรา
ใช่
แล้วเราจะให้เขายังไงเวลาดีกว่า
เวลาเท่ากันครับ
เท่ากันนะเพราะฉะนั้นเรื่องเวลาไม่มีการ
ไม่ต่อ
อ่าไม่มีการต่อเพราะฉะนั้นเราหนึ่งคนเขาล่ะ
สามคนเลยครับ
โอ้ต่อคน
อ๋อมาทั้งหมดเลยสามคนเลยช่วยกันเลย
ครับ
โอ้โหโยนกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะโอ้โหง่ายมากเลยได้สองครั้งด้วยสองเที่ยวด้วยนะสองเที่ยวด้วย จริงเขาอยากเล่นด้วยมากเลย
แต่ผมอยากจะให้เลื่อนอันนี้ออกไปตรงนู้นได้ไหม
ทำจีอยากเล่น ทำไมอ่ะ
แต่ผมไม่อยากให้เลื่อนอันนี้อยากให้เลื่อนตัวเนี้ย
เอาละครับทำได้หรือไม่ได้
ไม่ใช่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 
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้ไม่ได้ มิกกี้ก่อน
เริ่มไม่ได้
อ้าว
ชัดเจนมาก
เอ๊ะ
สามคนจะบอกไม่ได้เลยนะแพ้ครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่คิดเลย ชื่อดีมากเลยนะ
ครับ
ชื่อมาทางเชาเชามาวันนี้พอดีเลยนะ ได้หรือไม่ได้
ไม่มีอะไรที่ Gang 3 Cha ทำไม่ได้ ยกเว้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกเว้นข้อสอบนะฮะ
อืม
นอกนั้นกันหมด
ข้อสอบ
ผมว่าทำได้ครับ
โอ้โห
มีลุ้น
มาแล้วมีลุ้นมีได้อยู่คนเดียวนะครับเข้าหลุมเอ้ยเข้าประจำที่
เข้าเข้าประจำที่ครับ
ประจำที่
เอาละ <clears throat> ยึดเลย
ดูจังหวะเวลานะฮะส้มจี๊ดก็กระเถิบมาเรื่อยๆนะฮะ
เข้าข้างใน เข้ามาข้างใน
เอ๊ะแล้วไม่ว่ากระทำเข้าไปล่ะ
อะไร
พี่ไม่กระทำไปนู่นน่ะ
ยึดเลยยึดเลย
อย่าให้เขาหลุดมานะฮะหลุดมาตั้งแต่ละจุดสามนี่นะฮะเขาเข้าได้ทันที
เข้าเลย
พร้อมไปเอาละครับโยนแล้วครับ มาแล้วครับส้มจี๊ดมาแล้วนะครับ มาแล้วครับ เอาละครับได้ไปแล้วหนึ่งนะครับ ต้องการถึงสิบนะครับ เอาละครับ แม่ยังไม่ได้ครับโอ้โห สามคนนะครับเนี่ย ว่าไปแล้วครับส้มจี๊ดมาแล้ว
จี๊ดมาแล้วส้มจี๊ดมาแล้วเราจะเล่น
เอาละครับ
จี๊ดมาแล้วเร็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 ว
เฮ้ยมาแล้ว เอาละครับ
อยากเล่น
มาแล้วครับปล่อยแล้วครับมาแล้วครับ
เร็ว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 
มาแล้ว มาแล้วเอาละครับ ไอ้นี่ มาแล้วครับ
ให้มันเข้าหน่อย
เอาละครับมาแล้ว มาแล้วครับ
เขาอยากเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนแข่งไปไหนเนี่ย
ไปหมดแล้ว อยากเล่นโถอยาก
คนแข่ง ที่สีเขียวๆอะใส่เสื้อเขียวๆตรงเนี้ยสามคนไปไหนอะ
โอ้ <laughs> ไม่เห็นเลย
ทำงานไม่มีสมาธิกันเนี่ย ยังไงเขาก็มาไม่ถึง
สิบ สิบห่วงทำไมหน้าที่รับผิดชอบงานก็ยังไม่เสร็จวิ่งไปไหนกันเนี่ย
ผมเห็นเขาทำแล้วเขาทำแบบใจวอกแวกอะยังไงเราต้องคิดว่ายังไงเขายังมาไม่ถึง
ไม่กี่นาทีปลดมาทีหนึ่งกี่วิกี่วิ
และ และแต่ว่าเขาจะอารมณ์ของเขา
โอ้ยตกอกตกใจหมด แล้วไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้มันแย่
ไอ้นี่
โอ้โหเป็นว่าครั้งแรกนะครับไม่ได้นะครับ ต้องวางแผนกันใหม่ให้ดีนะครับ
อะไรเนี่ย
เข้ามุมเข้ามุมตลอด พร้อม
เก่ง
ไปเอาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โหได้ไปแล้วสองครับได้ไปแล้วสองเอาแล้วครับสามแล้วครับ ได้ไปแล้วสามแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับ
เร็ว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 
เอาแล้วครับสี่แล้วครับสี่แล้วครับอีกหกแล้วครับมาแล้วครับส้มจี๊ด
จี๊ดมาแล้ว
ส้มจี๊ดมาแล้ว เอาแล้วครับได้ไปแล้วหกครับ หกแล้วครับเจ็ดแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ห้าแล้วอีกห่วงเดียวอีกห่วงเดียว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห แม่ อาศัยความกลัว
นับนับคุณเท่งนับ
โอ้เอานับครับนับ
เออนับสิ
หนึ่ง
หนึ่งครับ
หวาน
สอง สามสี่ห้าครบ
ห้า
ห้าครบเรียบร้อยเลยแม่สุดยอดนะครับทำได้นะครับ
อ๋อไม่ถูกกันเลยไม่ถูกกับหมาเลยเนี่ยไม่ถูกกันเลย
โอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าตรงไปไหนไม่รอดแล้ว
นั่งลง วิ่งไม่ไหวนั่งลงส้มจี๊ด
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นหรือเปล่ายกมือไหว้มา
มาได้หรอกมา
เขาเป็นหมาเพื่อนคน
นั่งลงกลัวไม่เข้าท่าเลย
มีเฉพาะบางคนเท่านั้นเองที่จะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นรังแกเขาอะนะถึงได้ไม่ถูกกันทีเดียว
เออ ใช่ถึงไม่ชอบมันน่ารักจะตายใช่ไหมลูก
นะครับอ่าก็ต้องขอบคุณส้มจี๊ดไปด้วย
ค่ะขอบคุณคุณสุภลักษณ์นะคะ
ว้าว
<laughs> ขอบคุณคุณสุภลักษณ์ขอบคุณส้มจี๊ดและศูนย์ฝึกสุนัขชัยพักค่ะขอบคุณมากค่ะ
ตกใจแล้วไม่ไปตกใจ โอ้ยขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับ